สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวอะไรกันวะ นี่เข้ามาส่งเมื่อกี้เลย เดี๋ยวมาแกะกันมันคืออะไร ไม่รู้นะ ว่าอะไรมาส่งก่อน เพราะว่าสั่งไป2อย่าง อันไหนมาก่อนก็จะรีวิวก่อน อ่ะ ใส่ผิดทางเฮ้ย อันนี้คือมันหวานทุกคน มันหนึบ นี่ดูในรีวิวใช่ไหม เขาบอกมันจะมี2รสก็คือสีส้มกับสีม่วง เดี๋ยวเราจะมาชม สีส้มก่อน เฮ้ย รู้สึกว่าขนาดมันเล็กกว่าที่เราดูอ่ะ มันของจริงหรือเปล่าเนี่ย มันจริงๆเหรอ อร่อยนะ อันนี้มันหวานเหลือง เข้าใจแล้ว คือ เข้าใจแล้ว คือมันเป็นมันแหละ แต่มันไม่ได้มาเป็นลูก มันมาเป็นแบบ เขาน่าจะทำกวนอะไรมา แต่กินเข้าไปแล้วคือกลิ่นมันเลยอ่ะ ก็บอกว่า อันนี้คือมันเหลืองหวาน มีมันเทศ 63% ไซรัปด้วย แสดงว่ามันไม่ใช่มันแท้ 100% โอ้ยเหงื่อแตก แสดงว่ามันไม่ใช่มันที่แบบว่าเป็นชิ้นมาแบบ 100% แต่มันคือมันที่เขาน่าจะเอามากวนแล้วก็เอามาผสมใส่ลงไซรัป แต่อร่อยเนาะ หวานน้อยแล้วก็รสชาติแบบ รสชาติเป็นมันเลยอะ กลิ่นมันเลยอะ อร่อย อร่อยหวานน้อยดี ส่วนนี้ สีม่วง สีม่วงจะเป็นไง กลิ่นคนละอย่างเลยนะ ตัวนี้คือกลิ่นมันม่วงแรงมาก แต่ส่วนตัวชอบสีนี้มากกว่า ชอบสีเหลืองมากกว่า โอเคเดี๋ยวเราเอาไปให้แฟนเราลองชิมกัน เดี๋ยวเราจะเอาไปให้แฟนเราลองชิมเนี่ย ชิมดิ
อืม
อร่อยไหม อร่อยปะ
คือมันแซ่บ
ร้านเนี้ย
อืม
ชอบอันไหนมากกว่ากัน ชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบทั้งสองอันอ่ะ
ชอบสีเหลืองค่ะ